เห็ด <coughs> เห็ดอีหยังนี่ครับ เห็ดภูฐาน โลละ 100เลยครับผม ผู้ใดสนใจ เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรไว้ข้างล่างนะครับ อันนี้ของน้าผม โลละ 100 เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งข้างในครับ มองอยู่ไหนครับ ไป อันนี้มันที่เป็นโรงเพาะบ่ครับแม่นบ่ อ๋อ บรรยากาศบ้านๆครับผม
Wow.
เข้ามาเบิ่งข้างใน
เก็บดอกเล็กดอกใหญ่หมดเลย
โอ้ อ๋อ โอ้ เป็นจั่งซี้
เก็บดอกใหญ่หมด
นี่เด้อครับพี่น้อง ดอก เริ่มเก็บไปเบิดแล้ว เหลือบ่ค่อยหลายปานใด ผู้ใดสนใจติดต่อได้ เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ อันนี้ต้องเปิดน้ำใส่บ่ครับนี่ อ๋อ โอ้ สุดยอดเลย มันต้องชื้นๆแม่นบ่ครับ มันจั่งสิเกิด อ๋อ ครับ โอ้ โอ้ สุดยอด อันนี้เอาอิหยังนี่ครับ แกลบบ่ ขี้เลื่อย ใส่ มัดใส่อิหยัง ขวดน้ำบ่หรืออิหยัง
อ๋อลูกเป็นก้อนอยู่นู่นนะเดี๋ยวดูไปดูอยู่นู่นมันจะได้
อ๋อ ครับ อันนี้กำลังเกิด
อืม
นี่บ่ ถ้ามันใหญ่ปานนี้บ่กำลังเก็บ
อืม
อ๋อ
นี่พอเก็บได้ มันขายกิโล
<laughs> มีจักโรงนี่ สี่โรงบ่
อืมไอ้รุ่นไอ้
อ๋อ คนละอันกัน
ไอ้ตัวนี้ก็กำลังทดสอบใหม่
อ๋อ ครับ อันนี้ภูฐาน อีกสองโรงอันนี้อิหยัง หูหนูบ่ อ๋อ <laughs>
อืม
โอ้สุดยอด ประมาณเท่าใดครับได้เก็บเนี่ย
เดือน
เดือนบ่ เดือนหนึ่งก็ใหญ่พอดีเนาะ
เดือนตั้งแต่ยอดเชื้อมาเดือน
อือฮึ
ประมาณ40 วันน่ะได้เก็บแล้ว
อ๋อครับเดือนกว่าๆเนาะ ปิดนะ
นี่ก่อน
อันนี้
นี่กำลังสถานใหม่
อ๋อครับ
ไม่เป็นก้อน ยังไม่เป็น ก้อน
อันนี้กำลังบ่ม โอ้ อันนี้กำลังบ่มนะครับผม ยังบ่ทันได้ เป็นดอกเลย อ๋อ ครับ ขี้แกบ ใส่ขี้แกบเนาะ
ไม่ใช่ เรื่อย
ขี้เลื่อย อันนี้ปิดไว้แล้วก็มันสิ
เวลานั่นก็แกะ
ทะลุออก
เวลานั่นก็แกะได้
อ๋อ อ๋อ ครับ อืม
ข้างบน หูหนูเอง
อ๋อหูหนูเขาเฮ็ดจั่งซี้ คนละอย่างกันเนาะ
อืมคนละอย่างนี่หูหนู
สุดยอดเลย
อันนี้ก้อนเก่าแหละ
อ๋อ
ไปหมดแล้ว
ไอ้ ขายไอ้นี่นำบ่หัวเชื้อนำบ่ครับ
ใส่ก้อน
ก้อนบ่ทั้งก้อนทั้งดอกเลยแม่นบ่
เออ
อ๋อ นี่เด้อครับเห็ดภูฐาน นี่เจ้าของเพิ่นนี่ <laughs> เจ๊ใหญ่
สนใจติดต่อนะคะ
<laughs>
นี่
นี่โลละ100เด้อครับผมผู้ใดสนใจ FC เดี๋ยวผมสิทิ้งเบอร์โทรไว้ข้างล่างให้
ภูฐานหน้าดำสวยมาก
ครับผมนี่โอ้ยงามขนาดเลย นะ สุดยอดสุดยอด โอ้ โลละ100ถุงละ100สุดยอดเลย อืม คลิปนี้ พอส่ำนี้ก่อนเด้อครับ เดี๋ยว เจอกันใหม่คลิปหน้า บรรยากาศบ้านๆโดนๆมาเทื่อหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทร ของน้าเพิ่นไว้ให้ ด้านล่างเด้อครับ ผู้ใดสนใจติดต่อ โทรมาได้เลย ขอบคุณครับผม